สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ผมวาวจารุวัฒน์นะครับ วันนี้ช่อง wowfootball มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีเรื่องราวที่น่าสนใจของทีมลิเวอร์พูลมีเรื่องราวที่น่าสนใจกับกรณีของเทียโกอาคันตาร่ามาพูดถึงกันในวันนี้นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลยครับก็ขอบคุณกันก่อนนะครับกับ JIB ออนไลน์นะครับช็อปปุ๊บส่งปั๊บ ก็สามารถที่จะเลือกซื้อสินค้า IT กันได้นะครับ ทาง www.jib.co.th นะครับ ส่งถึงบ้านคุณเลยทีเดียวนะครับ ก็เรื่องของเทียโกอาคันตาร่านะครับ อย่างที่รู้กันว่ามีข่าวกับลิเวอร์พูลมานาน แล้วก็ดูเหมือนว่าข่าวต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ เกี่ยวพันกับอาคันตาร่าอย่างเดียวนะครับ มันเชื่อมโยงกับเรื่องราวของจอร์โจไวนาดุมที่เป็นผู้เล่นของลิเวอร์พูลแล้วมีข่าวกับการจะย้ายออกเหมือนกันนะครับ ตรงนี้น่าสนใจครับ เพราะว่า 2 คนนี้ก็ถือว่าเป็นกองกลางเหมือนกันนะครับ ก็ไวนาดุมเองกับอาคันตาร่าเองเหลือสัญญาคนละ 1 ปี ซึ่งลิเวอร์พูลปีนี้ถ้าเราดูภาพรวมก่อนนะครับ ชัดเจนว่าเจอร์เกนคล็อปเองก็ไม่ได้ดูว่าจะมีเงินสตุ้งสตังในการเสริมทัพมากมายแต่อย่างใด ก็จะใช้เงินแบบจำเป็นจริงๆนะครับ แต่ถ้าเกิดทีมจำเป็นต้องเสียจอร์เจไวนาดุมที่ดูเหมือนว่าการเจรจาสัญญากับไวนาดุมเนี่ยมันไม่ลงตัวสักทีนะครับ มีรายงานข่าวว่าเจรจากันมาหลายรอบแล้ว เพียงแต่ว่าเรื่องของปีที่จะต่อเนี่ยมันยังไม่ลงตัวเท่าไหร่ ก็เลยมีความเป็นไปได้ว่าไวนาดุมเองอาจจะย้ายทีม โดยเฉพาะกับบาร์เซโลนานะครับที่กุนซือทีมชาติฮอลแลนด์อย่างโรนัลด์คูมันเข้าไปคุมทีมนะครับ ซึ่งก็ตรงนี้ชัดเจนอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าโรนัลด์คูมันเองก็อยากจะได้ไวนาดุมไปเป็นส่วนหนึ่งในแผนการทำทีมของเขานะครับ โดยตอนนี้ว่ากันตามตรงว่าบาร์เซโลนาเองก็ไม่ได้ถึงกับเร่งรีบในการขยับซื้อตัวผู้เล่นเท่าไหร่นัก เพราะว่ามันมีเรื่องใหญ่กว่านะครับที่บาร์เซโลนาเองต้องจัดการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลีโอเนลเมสซี่เรื่องของการผ่องถ่ายนักเตะที่ไม่ใช้ออกจากทีมไปก่อน แถมล่าสุดมีข่าวถึงเรื่องของประธานสโมสรอย่างบาโตเมลเนี่ยมี การโดน ข้อกล่าวหาว่ามีเรื่องของการทุจริตด้วยซ้ำไปนะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นเรื่องใหญ่กว่าที่บาร์เซโลนาเองก็เลยยังไม่สามารถที่จะมาเดินหน้าในตลาดถึงการดึงไวนาดุมได้ แต่ถามว่าสนใจไหมเนี่ยสนใจแน่นอนนะครับ แล้วตรงนี้มันไปเกี่ยวกับลิเวอร์พูลอย่างไร การที่ไวนาดุมเหลือสัญญากับทีมปีเดียว แล้วก็ทีมอย่างบาร์เซโลนาให้ความสนใจ ถ้าบาร์เซโลนายื่นข้อเสนอมาจริงๆ โดยที่มีข่าวออกมาเนี่ยอาจจะอยู่ราวๆสัก 20 ล้าน หรือว่าอาจจะประมาณสัก 25 ล้านประมาณนั้นนะครับ ซึ่งถ้าบาร์เซโลนายื่นข้อเสนอมาจริงๆกับความรู้สึกของไวนาดุม หลายๆคนอ่านเกมมาว่าไวนาดุมเองก็คงจะอยากจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลเพื่อจะไปร่วมงานกับโรนัลด์คูมัน แล้วก็น่าจะได้สัญญาตามที่เขาต้องการมากกว่าที่อยู่กับลิเวอร์พูลนะครับ ดังนั้นถ้าลิเวอร์พูลจำเป็นที่ต้องปล่อยไวนาดุมจริงๆแล้วเนี่ย คนที่จะเอามาเล่นในตำแหน่งของไวนาดุมแล้วก็เกรดบอลไม่เป็นรอง นั่นก็คือเทียโกอาคันตาร่า ตรงนี้มันเลยเชื่อมโยงกันอย่างที่ผมบอกไปนะครับลิเวอร์พูลตอนนี้จะเสียไวนาดุมหรือเปล่ายังไม่แน่ใจ แต่ถ้าบาร์เซโลนาเอาจริงๆ ผมเชื่อว่าโอกาสเสียสูง พอเสียไวนาดุมไปคนที่จะต้องดึงมาแทนก็คือเทียโกอาคันตาร่านี่คืออีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่ทำให้ลิเวอร์พูลจะทำงานง่ายหรือยาก กับการตัดสินใจเรื่องของไวนาดุม เพราะว่าตอนนี้อาคันตาร่ามี 2 ประเด็นครับที่ออกมาก่อนหน้านี้ก็คือว่ามีทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็ให้ความสนใจสำหรับเทียโกอาคันตาร่าด้วย เพราะเจ้าตัวเคยบอกแล้วนะครับ ว่าต้องการไปหาความท้าทายใหม่ๆ โดยสโมสรที่เขาอยากจะมาเล่นจริงๆก็คือหงแดงลิเวอร์พูลแต่เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกไปลิเวอร์พูลเองก็ขยับยากในซีซั่นนี้โดยเฉพาะเรื่องของค่าตัวของไวนาดุมที่บาเยิร์นมิวนิกตั้งไว้ถึง 30 ล้าน ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ดูเหมือนว่าการขยับของลิเวอร์พูลจะไปหาทางด้านของเตียโกอาคันตาร่าเลย แบบที่ยังไม่ได้ปล่อยใครไปเนี่ยตรงนี้มันมีปัญหา นั่นก็เลยทำให้มีข่าวกับแมนยูที่เริ่มให้ความสนใจกับเตียโกอาคันตาร่า แต่ล่าสุดนะครับ ประเด็นที่น่าสนใจออกมาหลังจากเกมที่ เทียโกอาคันตาร่าลงเล่นยูฟ่าเนชั่นลีกกับทีมชาติเยอรมันนะครับ หลังเกมนั้นเนี่ยเจ้าตัวออกมาให้สัมภาษณ์ถึงอนาคตของเขา อย่างแรกที่น่าสนใจก็คงจะมองได้ว่าในช่วงเร็วๆนี้อนาคตของเตียโกคันตาร่ายังไม่ถูกกำหนดแน่นอน เพราะเจ้าตัวบอกแล้วว่าตอนนี้ขอโฟกัสกับเกมทีมชาติในช่วงสัปดาห์นี้ไปก่อน แล้วอีกเรื่องที่เขาให้สัมภาษณ์แล้วก็เป็นสิ่งที่หลายคนเอามาคิดต่อก็คือว่าเขาพูดบอกว่าที่ การเล่นกับเยอรมันในทีมบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเขามีความสุขกับการเล่นที่นี่ แล้วที่นี่ก็เปรียบเสมือนบ้านหลังหนึ่งของเขา ตรงนี้น่าสนใจนะครับ การออกมาพูดแบบนี้ของอาคันตาร่านั่นคือครั้งแรกเลยนะครับ ที่เจ้าตัวออกมาพูดเหมือนกับว่าพร้อมที่จะอยู่กับทีมต่อไป ไม่ได้แสดงเจตจำนงว่าอยากจะออกไปหาความท้าทายใหม่ๆ แบบในช่วงก่อนหน้านี้ ซึ่งตรงนี้สำหรับลิเวอร์พูลมันมีความสำคัญยังไง ถ้าอาคันตาร่าตัดสินใจโอเคละตอนนี้อาจจะมีความสุขกับบาเยิร์นอีกรอบนึงละ เป็นแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกปีที่แล้ว อยากจะเรียกได้ว่าเป็นแชมป์ต่อไปในปีหน้าอีก ก็เลยเปลี่ยนใจอยู่กับบาเยิร์นต่อ แต่ในขณะเดียวกันลิเวอร์พูลต้อง เสียไวนาดุมให้กับบาร์เซโลนาไปอีกจริง ๆ แล้วเนี่ยโอ้โห ถือว่า 2 ต่อเลยนะครับ ตัวที่จะมาแทนไวนาดุมเองก็ยังหาไม่เจอ และจะเสียไวนาดุมหรือเปล่า โอ้ นี่คือเรื่องที่ถือว่าเป็นข่าวที่น่าสนใจของลิเวอร์พูลเลยนะครับ ตลาดการซื้อขายรอบนี้ของทีมอาจจะไม่ได้หวือหวาเท่าไหร่ แต่ประเด็นสำคัญของเจอร์เก้นคล็อปเองก็ต้องพยายามเก็บทีมที่ยอดเยี่ยมของเขาเนี่ยให้ลงตัวที่สุดนะครับ ถ้าเสียโครงสำคัญไปสักคนหนึ่งก็ไม่รู้ว่าคนที่จะเข้ามาทดแทนอย่างนาบีเกต้าจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนด้วยซ้ำไปกับตำแหน่งของไวนาดุม นี่คือเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็ต้องตามมาต่อนะครับ ว่าในช่วงตลาดการซื้อขายรอบนี้ของลิเวอร์พูลก่อนจะเปิดฤดูกาลเนี่ยยังจะต้องมีเรื่องให้เจอร์เก้นคล็อปปวดหัว ยังต้องมีเรื่องให้จัดการกันอีกมากน้อยแค่ไหน ก็ต้องรอติดตามครับ อย่าลืมฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามช่อง wowfootball ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็กับ JIB ออนไลน์ก็ย้ำกันด้วยเหมือนเดิมนะครับ อยากซื้ออุปกรณ์ IT ส่งตรงถึงบ้านเลยนะครับช็อปปุ๊บ ส่งปั๊บก็ต้องนี่เลยครับ www.jib.co.th วันนี้